กุมภัณฑ์ เหล่ากุมภัณฑ์ตามคติพุทธจัดเป็นเทวดาจำพวกหนึ่ง เป็นบริวารของท้าววิรุฬหก มีรูปร่างใหญ่คล้ายยักษ์แต่ไม่มีเขี้ยว มีผมหยิก ตัวดำ พุงโต หรือถ้าแปลตามชื่อก็จะหมายถึงผู้ที่มีอัณฑะใหญ่เท่าหม้อ ทำหน้าที่ในนรกภูมิค่ะ กุมภัณฑ์นั้นจะมีอยู่ด้วยกันหลายระดับ มีตั้งแต่กุมภัณฑ์ชั้นสูงถึงกุมภัณฑ์ชั้นล่าง แล้วแต่กำลังบุญของแต่ละตนค่ะ กุมภัณฑ์ชั้นสูงจะอาศัยอยู่ที่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา มีวิมานเป็นของตนเอง มีทิพย์สมบัติ และมีฤทธิ์มาก มีบริวารตามกำลังบุญของแต่ละตน มีรูปร่างลักษณะเหมือนเทพบุตร กลุ่มกุมภัณฑ์ชั้นสูง เช่น 1. พระยม หรือมัจจุราช เป็นเทพเจ้าแห่งนรกและความตาย มีหน้าที่ตัดสินผู้ตาย ตามกรรมดีและกรรมชั่วครั้งยังเป็นมนุษย์
ในแต่ละคติจำนวนของพระยมและรูปร่างจะแตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งจำนวนของพระยมแต่ละที่นั้นจะต่างกันตามคติความเชื่อทางศาสนาหรือลัทธิค่ะ
2. กุมภัณฑ์ที่มีตำแหน่งเป็นนายบัญชีในยมโลก เป็นผู้อ่านบัญชีกรรมของผู้ตาย เพื่อให้พระยมพิจารณาและตัดสินกรรมค่ะ ส่วนกุมภัณฑ์ชั้นล่างจะเป็นผู้ที่มีกำลังบุญน้อย มีรูปร่างตัวใหญ่ พุงโต ผิวดำ อาทิเช่น ยมทูต มีหน้าที่ควบคุมดวงวิญญาณของผู้ตายมายังยมโลก ยมบาล หรือนายนิรบาล เป็นเจ้าหน้าที่ประจำนรก คอยทรมานสัตว์นรก ตามแรงกรรมชั่วที่สัตว์นรกตนนั้นได้ทำเอาไว้ กลุ่มนี้จะอาศัยอยู่ในนรกภูมิค่ะ ผู้ที่จะได้ไปอุบัติเป็นกุมภัณฑ์นั้น บางคติเชื่อว่าเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ มักมีนิสัยขี้หงุดหงิด ขี้โวยวาย ทำบุญเจือด้วยโลภะโทสะ หรือเป็นผู้ที่ทำบุญบ้าง ทำบาปบ้าง แต่ผลของกุศลมีมากกว่า จึงไม่ตกต่ำในอบายภูมิ แต่ต้องมาทำหน้าที่และอาศัยอยู่ในนรกแทน มีความเป็นอยู่ที่ไม่สุขสบายเหมือนเทพบนสวรรค์ แต่ก็ไม่ได้ทุกข์ทรมานเหมือนอย่างเราสัตว์นรก การเกิดเป็นกุมภัณฑ์หรือเกิดเป็นชาวจาตุประเภทใด มีรูปร่างแบบใด มีความเป็นอยู่อย่างไร ก็ต้องขึ้นอยู่กับผลของวิบากกรรมทั้งสิ้นที่เป็นตัวจัดสรรให้เป็นค่ะ